สวัสดีครับ สวัสดีครับนะ วันนี้มาพบกันตามคำขอนะครับนะ พี่น้องขอมาว่าขอเป็นพระเก่ารุ่นเก่ากันบ้างนะครับ ขอเป็นพระเก่ากันบ้างนะครับนะพระรุ่นเก่าผมไม่ได้การันตีนะครับพี่นะนะดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับนะสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับถ้าสนใจองค์ไหนครับสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์หรือเบอร์โทรนะครับนะผมจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางทุกรายการนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับมารายการที่หนึ่งกันเลยครับพี่ๆครับ มารายการที่หนึ่งกันเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นพระพุทธเจ้าสิบชาติครับ เป็นรุ่นพระพุทธเจ้าสิบชาติครับ เป็นงานเหรียญกฐินรุ่นแรกนะครับ เป็นเหรียญงานเหรียญกฐินรุ่นแรกของทางวัดนะครับเนี่ยฮะ นี่ครับเหรียญกฐินรุ่นแรกของทางวัดนะครับ เดี๋ยวมาองค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ที่หนึ่งครับเป็นเนื้อนวะผิวออกแมงทับแมงทับเป็นนี้พี่ครับนาฝังตะกรุดทองคำหรือแผ่นทองตะกรุดนะฮะตรงจีวรหลวงปู่นะครับนะตรงสังฆติหลวงปู่นะครับนะฮะองค์นี้นะครับเลข code number แปดสี่ห้าครับเลข code number แปดสี่ห้าด้านหลังคมๆสวยๆอย่างนี้เลยพี่นะฮะด้านหลังคมๆสวยๆอย่างนี้นะครับอยู่ในซีนนะพี่นะฮะอยู่ในซีนนะครับนะองค์นี้ผมขอห้าร้อยบาทพี่องค์นี้ผมขอห้าร้อยบาทนะครับองค์ที่หนึ่งนะครับ ต่อมาองค์ที่สองครับ ต่อมาองค์ที่สองครับเป็นเนื้อชุบเงินหน้ากากชุบทองพี่เป็นเนื้อชุบเงินหน้ากากชุบทองครับเลข code number หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับเลข code number หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับพี่องค์นี้ผมขอสี่ร้อยบาทครับองค์นี้ผมขอสี่ร้อยบาทนะครับพี่นะฮะองค์ที่สองนะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี พิเศษนะพี่นะจะเป็นรุ่นพระพุทธเจ้าสิบชาตินะครับทั้งคลิปนะพี่นะฮะลองติดตามชมกันดูนะพี่นะองค์นี้ครับเป็นเนื้ออัปปาก้าครับเป็นเนื้ออัปปาก้าหน้ากากชุบทองครับเลขโค้ดเบอร์สองแปดเก้าครับเลขโค้ดเบอร์สองแปดเก้าครับองค์นี้ผมคิดราคาเบาๆพี่องค์นี้ผมคิดเบาๆพี่นะสามร้อยบาทแล้วกันนะฮะองค์นี้ผมคิดสามร้อยบาทแล้วกันนะครับนะ ต่อมาครับพี่ต่อมาครับองค์ที่สี่ครับ องค์ที่สี่ครับเป็นเนื้อผิวแมงทับนะครับโหองค์นี้สวยไหมครับ องค์นี้สวยมากๆครับพี่นะฮะองค์นี้สวยมากๆครับพี่นะเป็นออกผิวแมงทับปีกแมงทับเลยนะครับนี่ฮะเลข code number หนึ่งศูนย์ศูนย์สองครับเลข code number หนึ่งศูนย์ศูนย์สองครับนะตอกสัญลักษณ์นะฮะนี่พี่นะฮะ นะครับ อี พี นี้ อี พี พระเก่านะครับผมไม่ได้การันตีนะครับนะฮะดูชอบดูให้ถูกใจพี่นะครับนะสามารถนะทักมาได้ที่ดีไลน์หรือเบอร์โทรนะครับนะขอรูปภาพเพิ่มเติมนะได้นะครับพี่นะฮะองค์นี้นะครับนะสี่ร้อยบาทนะครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งศูนย์ศูนย์สองครับผิวสวยมากพี่นะฮะรายการนี้ผิวสวยมากพี่นะครับมากันองค์ต่อไปครับพี่นะฮะองค์ที่ห้าครับ องค์ที่ห้าครับเป็นผิวแมงทับเหมือนกันพี่นะครับแต่เป็นหน้ากากเงินนะพี่เป็นผิวแมงทับหน้ากากเงินนะครับเลขโค้ดเบอร์เก้าห้าเก้าครับเลขโค้ดเบอร์เก้าห้าเก้าครับนะหามเงินหามทองพี่เลขหามเงินหามทองนะตอกโค้ดชัดเจนพี่นะฮะตอกโค้ดชัดเจนครับเป็นหน้ากากเงินนะครับนะเป็นพิมพ์ยืนนะครับพระพุทธเจ้าสิบชาตินะครับนะองค์ที่ห้าครับสี่ร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับองค์ที่หกครับองค์ที่หกครับเป็นเนื้ออัลปาก้าครับเป็นเนื้ออัลปาก้าไม่ลงยาพี่เลขโค้ดเบอร์เก้าเก้าโอ้โหเลขสวยพี่เลขสวยองค์นี้ผมขอเพียงแค่สี่ร้อยบาทนะครับจากปกติสามร้อยบาทพี่นะฮะผมขอสี่ร้อยบาทเท่านั้นพี่นะเฉพาะวันนี้นะพี่นะเฉพาะ อี พี นี้นะครับใน อี พี พิเศษนะฮะ นะฮะ ต่อมารายการต่อไปพี่รายการที่เจ็ดครับรายการที่เจ็ดเป็นเนื้อทองฝาบาทครับเป็นเนื้อทองฝาบาทเลขโค้ดเบอร์แปดแปดครับเลขโค้ดเบอร์แปดแปดครับนามา อี พี พิเศษนี้ต้องจัดให้พิเศษนะครับองค์นี้สี่ร้อยบาทนะครับสำหรับที่ใครไม่เอาเลขสวยนะครับนะผมก็ไม่รู้จะหยิบหยิบมามันได้เลขสวยไหมพี่นะไม่มีเลขสวยนะผมมีอีกสององค์นะครับเลขธรรมดาผมคิดแค่สามร้อยบาทนะครับเลขธรรมดาผมคิดแค่สามร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับเป็นเนื้อทองแดงมันปูพี่รายการที่แปดเนื้อทองแดงมันปูรายการที่แปดเลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งครับโอ้โหสวยๆอย่างนี้พี่นะฮะสวยๆอย่างนี้เลยพี่นะฮะองค์นี้เอาไปพี่นะฮะสามร้อยบาทนะครับรายการนี้เอาไปพี่สามร้อยบาทนะครับปกติสี่ร้อยบาทนะครับนะแบ่งปันพี่น้องกันไปครับ ต่อมาครับพี่ต่อมาเป็นรายการที่เก้านะครับ รายการที่เก้านะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟสวยๆอย่างนี้เลยพี่เนื้อทองแดงผิวไฟสวยครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขแปดครับโอ้โห บอกเลยแต่ละองค์นะฮะทีเด็ดทั้งนั้นเลยครับหมายเลขโค้ดเบอร์เลขแปดนะครับนะเอาไปพี่สามร้อยบาทนะครับรายการนี้เอาไปพี่สามร้อยบาทนะสวยๆอย่างนี้เลยพี่นะ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับพี่นะนี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์เลขแปดครับนะองค์ที่เก้าครับ ต่อมาครับเป็นองค์ที่สิบครับองค์ที่สิบนะครับหน้าคมๆอย่างนี้ครับเป็นเหรียญลมดำครับเป็นเหรียญลมดำไงเลขโค้ดเก้าสี่ครับเลขโค้ดเก้าสี่ครับเป็นรายการแจกทานนะครับเป็นตอกแจกครับรายการแจกทานนะครับองค์นี้ผมขอสามร้อยบาทเท่านั้นพี่องค์นี้ผมขอเพียงแค่สามร้อยบาทเท่านั้นพี่นะเอาไปบูชากันได้เลยนะครับโอเคนะพี่นะครับนี่ฮะพี่ดูนะครับเหรียญแจกหน้าคมเลยพี่นะ นี่ฮะ ยังคมพี่นะฮะยังคมนะครับนะฮะรายการที่สิบนะครับ สามร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเอ็ดครับเป็นงาน ล็อกเก็ตครับ เป็นงานล็อกเก็ตนะครับนะเป็นงานล็อกเก็ตนะครับถ้าให้ผมถอดกรอบออกนะผมคิดเพียงแค่สี่ร้อยบาทถ้าใส่กรอบผมคิดหกร้อยบาทนะครับเลขโค้ดเบอร์แปดเก้าครับนะเป็นงานล็อกเก็ตรุ่นเดียวกันพี่นะฮะรุ่นเดียวกันนะครับแต่องค์นี้จะเป็นล็อกเก็ตนะครับนะผมใส่เลี่ยมกรอบไว้ให้พี่นะฮะผมเลี่ยมกรอบไว้ให้พี่นะครับนะถ้าใส่กรอบหกร้อยบาทถ้าถอดออกนะผมคิดแค่สี่ร้อยบาทเลขโค้ดเบอร์แปดเก้าครับเลขโค้ดเบอร์แปดเก้าครับองค์นี้นะฮะองค์ที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาครับองค์ที่สิบสองครับ องค์ที่สิบสองเป็นเนื้ออ่าอัปปะกล้านะครับลงยาดำเลขค้นเบอร์หนึ่งหกสามสามครับเลขค้นหนึ่งหกสามสามนะครับลงยาดำหน้ากากชุบทองครับองค์นี้ผมขอมีตำหนินิดนึงพี่นะองค์นี้ผมขอแบ่งปันพี่น้องกันนะครับสามร้อยบาทพอพี่สามร้อยบาทพี่ปกติห้าร้อยบาทนะพี่นะนี่ฮะมีหมิ่นตรงนี้หน่อยนี่ฮะนะฮะต่อมาครับรายการต่อไปที่รายการที่สิบสามครับองค์ที่สิบสามครับเป็นเนื้อลงยาน้ำเงินครับเนื้ออ่าอัปปะก้าครับเลขค้นเบอร์หนึ่งเก้าหกสี่ครับอัปปะก้าหน้ากากชุบทองพี่นาเนื้อชุบเงินหรืออัปปะก้าเนี่ยพี่หน้ากากชุบทองครับคุยพื้นลงยาน้ำเงินสวยๆอย่างนี้พี่องค์นี้ผมขอสี่ร้อยบาทนะครับขอสี่ร้อยบาทครับพี่นะครับ ต่อมาเลยพี่นะต่อมาเป็นการต่อไปครับเป็นลงยาเขียวเหนียวซับเนื้อปากกาหน้ากากชุบทองเหมือนเดิมพี่เลขโค้ดเบอร์เก้าศูนย์หกครับเลขโค้ดเบอร์เก้าศูนย์หกครับองค์นี้ผมขอแบ่งปันเบาๆพี่สี่ร้อยบาทนะฮะดูให้ชอบดูให้ถูกใจก่อนนะครับนะฮะนี่ฮะ ต่อมาครับรายการที่สิบไอ้รายการที่สิบห้าครับรายการที่สิบห้าครับเป็นเนื้อ นะฮะเนี่ยอัปปาก้าครับลงยาแดงหน้ากากชุบทองเลยหน้ากากชุบทองเลขโค้ดเบอร์สามหกศูนย์ครับเลขโค้ดเบอร์สามหกศูนย์ครับองค์นี้ผมขอสี่ร้อยบาทเท่ากันพี่องค์นี้ผมขอสี่ร้อยบาทเท่ากันพี่นะฮะสวยอย่างนี้เลยพี่นะฮะ สำหรับ อี พี นี้ครับนะก็มีมาแบ่งปันประมาณเท่านี้นะพี่นะเนื่องจากเป็น อี พี พิเศษเป็นรุ่นพระพุทธเจ้าสิบชาตินะครับเป็นหลวงปู่พิมพ์ยืนนะครับรุ่นนี้ไม่ได้การันตีนะครับว่าแท้ไหมพี่นะเป็นพระเก่านะพี่นะลองติดตามชมลองเลือกชมดูดูให้ถูกใจนะครับขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ครับจัดส่งฟรีทุกรายการนะครับพระหลักร้อยของเรานะฮะบอกเลยว่าก็สวยได้นะครับในก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยพี่นะ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษนะครับนะขอบคุณมากๆครับ